สุขสบายดีพี่น้องเนาะ คิดฮอดคิดถึง แม่นเบิดสู่คนพี่น้อง พบกันคือเก่า มื้อนี้ก็ได้เช็คเบิ่งยอดผ้าป่าสามัคคีเฮาเนาะ ทางของสายของพ่อเจมส์กับของน้องวายเนาะ
อ๋อ ก็ได้เงิน
สิเช็คเบิ่ง 30 เท่าใดแหละ 37 ซอง สิเช็คเบิ่งว่ายอดจำนวนเงินสิได้หลายปานใดเนาะพี่น้อง
โอ้ บ่ได้ชู
สายดาหรือสายคานี่
สายคา สายคา ให้คณะกรรมการเพิ่นจดละเอียดพี่น้อง
สายคา
จดละเอียดคักแน่ เพราะว่ามื้อบุญผ้าป่าเฮาจะได้ประกาศใส่โทรโข่ง ผู้ที่อนุโมทนาพี่น้อง อันนั้นรองประธาน 500 บาท ชื่อหยังก็
สุวรรณไข
อันนี้ซองยังคือบ่มีอันนั้น
1,000 บาท
แต่ว่าเฮาเช็คเป็นบางส่วนพี่น้องเอ้ย มาส่วนใดเฮาก็เช็คส่วนนั้น อันนี้
เอามาซองเปล่ามาสู
เป็นประธาน 1,000 บาท
ลืมกด
อันนี้คุณเฉลิมศักดิ์ คุณเฉลิมศักดิ์ ศรีกิจโรจน์ ศรีกิจโรจน์ พร้อมครอบครัว กรรมการ 100 บาท
เก้าไผ
เก้า อันนี้ คุณจำรัด คุณจำรัด กรรมการ แต่ว่ามันถืกนำเนาะพี่น้อง มันอ่านบ่ได้ จักสิแม่นหยังนามสกุลเพิ่น ก็ขอโทษหลายๆ คุณจำรัด โอ้ ถืกนำอ่านบ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ย ยอมคือกัน คุณอุไร ธรรมพีกุล พร้อมครอบครัว กรรมการ 100 บาท คือสิว่าซั่นแหละ
อุไร
แม่น ธรรมพีกุล
100 บาทเด้อ อันนี้ก็
อันนี้คุณแสงสุริยา สงพิมพ์ กรรมการ อ่านแล้วบ่ นั่นแล้วบ่ ตัวนี้คุณสุรี คุณสุรีรัตนะประภาไสย
รัตนะ
รัตนประภาไสย พร้อมครอบครัว กรรมการ คือสิ 100 บาท
ปะยังบ่วะ
คุณเป็ด อินทิสอน พร้อมครอบครัว พร้อมครอบครัว บ้านอารวยใหม่ เมืองพีน บ้านอารวยเด้ บ้านอารวย บ่อนเฮาไปเด้ เมืองพีน แขวงสะหวันนะเขต
คุณเป็ด
กรรมการ 100 บาท เออ
เป็ดนะบ่
เออ คุณเป็ด อินทิสอน พร้อมครอบครัว
อินทิสอน
บ้านอารวย อันนี้ซองน้อยพี่น้องเอ้ย ซองแผ่ธรรมดา 100 บาทพี่น้องเอ้ย บ้านอร่วย พี่น้องทางเมืองพีนเฮา ท่านทน บ้านแก้งพาม
ท่านหยังก็
ท่านทน
ทน
บ้านแก้งพราม เมืองพลาญชัย 50 บาท
ตัวบ่มีชื่อเลย สามซองอะไรไปนั่นล่ะ ทนอะไรนั่นก็ทนนะ
ตัวท้ายสุด ตัวสุดท้าย
ทนเท่าไหร่เหรอ
นางคำดี แก้งไซ
100
ทนนั่นไหน
เมืองพลาญชัย
คือคำ
ให้เพิ่นเช็คเบิ่งก่อนพี่น้อง จำนวนซองสายของพ่อน้องเจมส์กับของน้องวาย อาชีสว่างเนาะ ซองศรัทธากับซองแผ่พระประธาน สิได้หลายปานใด
คุณแมว แมว แมว ยังลงแคมไง บ้านไทยนะ แมว
นับดูได้
แมววัน แมววัน
ยาย ไอ้น้องเพิ่นนับเบิ่งก่อน หลายปานใด ยอดมันหลายปานใด ให้เพิ่นนับก่อน
5,230 บาท
5,000 5,000 เท่าใดนาง สายของพ่อเจมส์กับของน้องหวาย พอดี 5,635 บาทพี่น้อง ส่วนเพศหญิงเฒ่าแก่แนวโฮมบ้านเฮามื้อนี้ก็ได้มาจัดแจงล้างถ้วยล้างบ่วงไว้พี่น้อง เตรียมงานผ้าป่าเฮาวันที่ 14 พี่น้อง ทางนี้ก็หยิบขันหมากเบ็งพี่น้อง เตรียมหยิบขันหมากเบ็ง หยิบกระทง หยิบขันหมากเบ็งไว้พี่น้อง บุญบ้านเฮา ผ้าป่า ขอเชิญชวนเด้อพี่น้องเด้อ ใกล้กัน มาบุญผ้าป่าสามัคคีนำกันพี่น้อง บุญสร้างศาลาโฮงธรรมบ้านเฮา พี่น้องเอ้ย ตามใจศรัทธา พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ก่อนพี่น้อง ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยหลายเด้อ ร่ำรวยเบิดสู่ทุกคนพี่น้อง ปีใหม่สงกรานต์ สุขสบายดีพี่น้องเบิดสู่ทุกคน สบายดี